การออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นสกูตเตอร์สายสปอร์ตที่สร้างกระแสแรงในตลาดไทยตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว การออกแบบภายนอกเน้นความดุดันโฉบเฉี่ยวและสื่อถึงพลังแห่งความเร็วตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายคมเข้มและการดีไซน์ fairing ด้านข้างทำให้ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไปอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดแบบคู่พร้อม Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยและให้การส่องสว่างที่ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนท้ายรถถูกออกแบบให้กระชับมีไฟท้ายเลดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสะท้อนสไตล์สปอร์ตที่แท้จริงนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับสีสันที่หลากหลายให้ผู้ขับเลือกตามบุคลิก ตั้งแต่โทนสีเข้มดุดันไปจนถึงสีสดใสที่เน้นความเท่โดดเด่นบนท้องถนน Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จึงไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์สำหรับใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่รักความเร็ว ความสปอร์ต และการแสดงออกถึงตัวตนในทุกการขับขี่ ขุมพลังและสมรรถนะของเครื่องยนต์ หัวใจหลักของ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คือเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้การส่งกำลังมีประสิทธิภาพทั้งรอบต่ำและรอบสูง ขับขี่ได้สนุกเร้าใจแต่ยังคงประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้คงที่ แม้จะใช้งานอย่างต่อเนื่อง หรือขับขี่ด้วยความเร็วสูงก็ยังคงเสถียรและทนทาน Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สามารถทำความเร็วได้ดีเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการขับขี่ระยะทางไกลที่ต้องการความแรงและความมั่นใจในการเร่งแซง การตอบสนองของคันเร่งถูกออกแบบมาให้ทันใจ ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความสนุกในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Smart Motor Generator ที่ช่วยให้สตาร์ทรถเงียบและราบรื่นยิ่งขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า เทคโนโลยีและฟีเจอร์ล้ำสมัย Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่การออกแบบและสมรรถนะเครื่องยนต์ แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง หน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital แอล ซี ดี แสดงผลชัดเจนทั้งมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และข้อมูลการขับขี่อื่นๆ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect ที่ช่วยให้ผู้ขับเช็คข้อมูลการขับขี่ การแจ้งเตือนสายเรียกเข้าและข้อความได้อย่างสะดวก ฟังก์ชันนี้ทำให้ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กลายเป็นสกูตเตอร์ที่ทันสมัยสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ระบบกุญแจ Smart Key System เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยไม่ต้องพกกุญแจแบบดั้งเดิมอีกทั้งยังมีฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งรถในที่จอดได้อีกด้วย ส่วนระบบเบรก เอ บี เอส ที่ติดตั้งในบางรุ่นย่อยช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถบนพื้นถนนลื่นหรือเมื่อเบรกกระทันหัน นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้การเดินทางไกลไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด ความสะดวกสบายและการใช้งานจริง แม้จะเป็นสกูตเตอร์สายสปอร์ตแต่ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ไม่ลืมที่จะออกแบบเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานจริง เบาะนั่งกว้างและนุ่มรองรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนอย่างดี ท่านั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า ขนาดตัวรถไม่ใหญ่เกินไปทำให้คล่องตัวเมื่อต้องขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหรือของใช้ส่วนตัวได้อย่างสบาย ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางพักผ่อน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบ unit swing ให้การขับขี่ที่มั่นคงและซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีบนถนนที่หลากหลาย ขอบล้อแม็กพร้อมยางขนาดใหญ่แบบ tubeless เพิ่มความเกาะถนนและช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้น Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จึงเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความแรงและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ความคุ้มค่าและบทสรุป Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นสกูตเตอร์ที่มีความคุ้มค่าสูงสำหรับผู้ที่มองหารถจักรยานยนต์ที่ทั้งแรง ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในทุกมิติ ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นสะดุดตา เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่ให้ทั้งสมรรถนะและความประหยัด เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยยกระดับการใช้งาน รวมถึงความสะดวกสบายที่พร้อมสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ ทำให้ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักการขับขี่และชื่นชอบความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการออกทริปท่องเที่ยว Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างลงตัว จึงไม่น่าแปลกใจที่รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ยอดนิยมที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ สำหรับผู้ที่มองหารถที่ผสมผสานความแรง ความสปอร์ต ความล้ำสมัย และความคุ้มค่า Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด